สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีตอนแลงๆ ครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องสลดใจอยู่อาจารย์ ถือว่าสลดใจละ อ่ะ สวัสดี <laughs> อีกครั้งก็ได้ ผมเป็นลืมๆ ตัวอาจารย์ มื้อนี้ตื่นมายามเช้า โอ้ อารมณ์บ่ดีปานใดอาจารย์ แมวน้อยมาเฮ็ดนกครับ แมวน้อยลายเสือ <laughs> โอ้ เหมิดคำสิเว้าเลย เฮ็ดนกต่อซั่นแหม เฮ็ดเจ้าฟ้าใสอาจารย์ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ ขึ้นกระจกมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ ขึ้นไปจ่องตุ้มพอดีครับ หมุนตุ้มเล่นอยู่หั่นล่ะ หมดคืนที่ใดบุ อาการหรือโตมันก็สิให้เบิ่งอยู่ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเจ็บอยู่ครับอาจารย์ มีแผล ปีกด้านหนึ่งเห็นว่า โอ้ย ไคอยู่ครับ บ่ถึงกับเสียชีวิต <laughs> เอาเป็นชีวิตหนึ่งแหละอาจารย์ โอ้ ผมเบิดคำสิเว้าครับ นกกด นกกดบ่เคยเฮ็ด แหลวบ่เคยเฮ็ด เหยี่ยวนกเขาบ่เคยเฮ็ด แต่ว่ามาเจ็บอยู่เฮือนครับ มาเจ็บตัวอยู่บ้าน เอาอาจารย์เบิ่งนำกันครับ เดี๋ยว โอ้ ผมก็จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าขั้นตอนการรักษาก็เบิ่งตามเหตุการณ์ละอาจารย์ เบิ่งตามสภาพมันล่ะ เบิ่งตามสภาพมันนะครับ ปีกด้านหนึ่งครับ แต่ว่าปีกด้านหนึ่งนี่ไปแล้วอาจารย์เนี่ย ปีกด้านนี่ โอ้ย ขนเต็มเลยครับ ใต้ปีกด้านนี้ก็มีฮอยแดงครับ คือสิเล่นกันอยู่หมดคืนอยู่ครับนี่ ดีครับ ยังซื่นๆ อยู่ ถือว่าบ่เป็นหยังดอกครับนี่ มื้อหนึ่งเด้อครับนี่ จากตอนเช้ามาผมลุกขึ้นมาประมาณตี 5 ครับ โอ้ ผมเห็นแล้วก็บ่สบายใจแล้วครับ หมดมื้ออาจารย์ นั่นล่ะ ยกปีกให้เบิ่งดู ด้านนี้ เข้ามือ เล่นเข้ามือแล้วใส่ คือว่าล่ะอาจารย์ เล่นเข้ามือแล้ว ใส่จั่งใดก็ขันนะ นกขันเร็วนะครับผม อาจารย์ทุกท่าน มื้อนี้บ่ได้ยินพอความเลยขัน ก็สิเจ็บอยู่ครับ แต่ว่าก็แต่งโตอยู่ครับมื้อนี้ แต่งโตใส่ขนอยู่ แต่ว่าก็สิเจ็บปวดอยู่แหละ ผมสิได้เอาผ้าคลุมมื้อใดครับ มื้อคืนนี้ คลุมไว้ครับ ตอนกลางคืนนี้ โอ้ เอ้า ผมก็นอนหลับเนาะ หลับเลิกคือได้บุอาจารย์ทุกท่าน คุณพ่อ มาได้ยินเสียงประมาณตี 4 ตี 5 นี่แหละ ดิ้นปั๊บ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  ปกติบ่ค่อยดิ้น บ่ดิ้นหยังนี่ครับ เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ มอเตอร์ไซค์ที่ว่าไปจอดใกล้กรงนก มันก็เลยสามารถขึ้นได้ครับ สามารถขึ้นไปจ่องตุ้มได้ เอา หายห่วงแล้วครับ ถือว่าบ่ถึงกับโซมหรอกครับ บ่ถึงกับเมียบ ถ้าเมียบนี่ โอ้ย บ่สบายใจปานนี้หรอกครับ คันเมียบนี่ เมียบนี่ก็คือโอกาสรอดยากครับ อันนี้ก็ซ่อมเบิ่งอาการแล้วก็คือสิยังอยู่ดอกครับ อาจารย์ เอ้า สำหรับนกต่อตัวหลักครับ ที่ว่าอยู่นำผมหลายปีแล้ว เอ้า สำหรับตอนนี้ก็มาเบิ่งอันเพนียดกันครับ เพนียด สำหรับเพนียดนี่ ช่วงแลงๆ คุณพ่อทางกบินทร์ก็โทรมาครับ ว่าของถึงแล้วครับ แต่ว่าก็ถึงประมาณสองหลังครับ สองหลัง ถึงสองหลัง ขาดอีกหลังหนึ่ง ขาจั่งใด ขาบ่ได้รับหรือจั่งใดนี่ รออีกประมาณ 2 มื้อครับ ประมาณ 2 มื้อ ผมก็สิติดตามทางนี้ให้อยู่ครับ จากต้นขั้วมันกับปลายทางครับ ปลายทาง คันบ่ได้อีหลี ผมสิส่งหลังนี่ล่ะให้คุณพ่อ สบายสบายเลยคุณพ่อ ใจเย็นๆ ครับ ผมรับผิดชอบอยู่แล้วล่ะ มันของเล่นเฮ็ดได้ ของเฮ็ดได้ครับ หลังนี้แหละ คันบ่ได้อีหลีผมสิส่งให้คุณพ่อทางกบินทร์ครับผม หลังนี้แหละที่ผมไปใส่ได้นกแล้วเนี่ย ครับ มื้อนี้อีกหลังหนึ่งครับ มื้อนี้ผมก็เฮ็ดขึ้นมาไว้หลังหนึ่งครับ บาดนี้ก็สิได้ลงมือ โอ้ หลังนี้เบิ่งอาจารย์ สำหรับอาจารย์อันนั้นก็บอกไปนำเลยนะครับ ว่าคันฟาดสิอยู่จุดใดของตัวคัดนะครับ ตัวคัดของกลไก อยู่ประมาณนี้เด้ออาจารย์ สำหรับ คันฟาดนะครับที่อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อยู่ประมาณเหนือค้อนประมาณนี่แหละครับนี่ ประมาณ หรือลงประมาณนี้แหละครับเอานิ้วเนี่ยครับ ตัวนี้ผมก็บ่ได้เฮ็ดสูงอย่างดอกครับสูงก็มีประโยชน์ดอกครับ ก็เฮ็ด รับตาแล้วครับรับสายตาดีๆ ให้มันอยู่ประมาณนี้ครับตัวกลไกมันก็สิกลายติดอยู่นี่ครับนี่ คันฟาดเขามาชิดหลาย ผมว่าคันมาชิดตัวนี้หลายบ่ดีปานใดครับตามที่ผมเคยเห็นนะ ตัวนี้มันสิมีแรงกด ให้เหล็กขัดนี่ แน่นนำครับการออกมาห่างๆจักหน่อย ตัวนี้นะครับสิแน่น สิเป็นแรงกดให้ เหล็กขัด คือว่าเหล็กขัดตัวนี้มันมาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมเกี่ยวกับ ห่วงตัวยูเนี่ยครับให้มันแน่นนะครับอาจารย์ ขันมาอยู่ช่วงนี้มันสิเป็นอ่อนๆตัว ขันมาอยู่ไปปลายทางนี่ครับอยู่ประมาณกึ่งกลางแล้วครับ สำหรับเหล็กขัดก็ใส่ ยาวพอประมาณอยู่ครับ เอาครับผม อ่ะ นี่ครับหลังหนึ่งของค้อนบน ครับ ค้อนก็นิ่มๆเป็นค้อนไม้กูครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม สำหรับคันเซ็ตหลังนี้ มืออื่นก็สิได้ เฮ็ดสองชั้นแหละครับประมาณ 2-3 หลังนี่แหละครับสองชั้นอาจารย์ทุกท่าน สองชั้น ก็ผมก็มีอกอยู่ เมตร 17อันนึงแล้วก็เฮ็ดเพิ่มอีก ประมาณสอง อกครับสองอกสามอกนี่แหละ มีรายการเข้ามาครับสองชั้นครับผม โอ้อาจารย์เลยทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เอาโอ้เป็นหยังครับสิ่งที่มันสิเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นแล้วครับแต่ว่า ก็พยายามระมัดระวังครับ แม้กระทั่งการทำงานใส่ หินเจียสว่าน ทุกอย่างครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับถ้าประมาท ตอนกลางคืนมันก็สุดวิสัยเนาะครับเป็นยามวิกาลเนาะครับผมอาจารย์ ก็จำเป็นละโอ้แต่ว่าการหอยการหยังนี่หอยต่ำก็บ่ดีครับ หอย ที่มี สิ่ง ที่ว่า สัตว์มันสามารถขึ้นได้นี่ก็บ่ดีปานใดครับ ผมก็ชะล่าใจผมก็มีลางสังหรณ์อยู่อาจารย์ตอนแลงๆอ้าวแมวมันดื้อนะดื้อเกินอาจารย์มื้อนี้ก็ สิหาห้อยไว้ ใกล้ๆคนหมดละอาจารย์มื้อนี้ โอ้ โอ้ หลายมื้อบ่อาจารย์นี่ เอ้าจัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิบ่ไข้อยู่บ่ ผมบ่ละให้ยาหยังเลยเด้ออาจารย์นี่ พาลงพาลายังบ่ให้ครับบ่ให้ก็บ่เป็นหยังดอกครับ ย่างได้บ่กระเพก โอเคครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านละครับมื้อนี้ ก็ติดตามเรื่องเล่าข่าวๆของช่างต๋อย ช่างเพนียดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับมื้อนี้ พรุ่งนี้มื้ออื่นเนี่ยครับ สิได้เฮ็ดงานคือเก่าครับอาจารย์ อ่ะ ค่ำนี้ก็ค่ำแล้วนะอาจารย์ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านละครับที่ติดตามรับชมครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้ออาจารย์ อ่ะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ